ก็ตื่นตูมกันอย่างนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ในการประชุมเวลาผมไปลงพื้นที่เนี่ยผมก็มีโอกาสได้พบกับทั้งท่านผู้ว่า แล้วก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับ ก็ทราบมาโดยตลอดครับในการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยเขาให้ความร่วมมือเราอย่างดียิ่ง
มองในอีกมุมหนึ่งการสูญเสียนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดปราจีนบุรีทำให้หน่วยงานบ้านเมืองนะครับทั้งตำรวจหรือกกต.ได้ฉุกคิดในเรื่องของอิทธิพลของกลุ่มการเมืองในท้องถิ่นมากขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้งที่จะโปร่งใสในแต่ละจังหวัดนะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูหน้าปปช.วันนี้โอ้โหมวลชนแทบจะเรียกว่าก่อม็อบกันเลยทีเดียวฝ่ายต่อต้านคุณทักษิณนะครับหลังจากปปช.เขาตั้งคณะไต่สวนปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจวันนี้มีแกนนำที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณไปยื่นหนังสือให้กำลังใจปปช.ขอให้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องบรรยากาศจะมีใครอย่างไรเขามารวมกลุ่มกันได้ยังไงติดตามเนชั่นทันข่าวเย็นช่วงหน้าครับ
ไม้พื้น TPI มีทั้งลายไม้สัก ไม้พยุง หรือลายไม้ต่างๆ ปลวกไม่กิน ไฟไม่ไหม้ ทนน้ำไม่ผุ หินอ่อน TPI สีสวยเหมือนธรรมชาติ ทนน้ำ ทนไฟ ราคาย่อมเยา สอบถามเพิ่มเติม call center 092 281 2919 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Facebook TPI Poline Line @TPIPL.
โครงการนี้นะครับคือโครงการที่เรานำผลิตภัณฑ์ ที่เหลือทิ้งจาก ไร่อ้อยนะครับมาทำเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งหรือว่าเรียกว่า wood pellet นะครับ จุดประสงค์ของโครงการนี้เราก็เพื่อตอบสนองท่านนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ในด้านของการจัดการกากของเสียจากอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็การทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยดีขึ้นเป็นการลดปัญหา PM 2.5 ก็จะสอดรับกับนโยบายของท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านดร.ณัฐพลนะครับของนโยบายของท่านเรื่องหัวและใจนะครับผลิตภัณฑ์ชีวมวลตัวนี้จะกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ
โดยปกติเนี่ยใบและยอดอ้อยที่โรงงานน้ำตาลที่ไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลนะครับเขารับซื้ออยู่ที่ตันละ800ถึง 1,000 บาท ผมต้องนำเรียนก่อนว่า wood pellet เนี่ยราคาตันละ 3,200 บาท ซึ่งถ้าเราเอาใบอ้อยมาเพิ่มมูลค่าเนี่ย เราจะเพิ่มมูลค่าจาก 800 มาเป็น 3,200 บาท ต้นทุนในการผลิต wood pellet เนี่ย ผมคาดว่าอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 1,500 ถึง 2,000 บาทครับเท่ากับว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับชาวไร่อ้อยเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ความพิเศษของเครื่อง wood pellet เนี่ยเราใช้ใบอ้อย 100% ซึ่งเราเป็นเครื่องที่เรามีการออกแบบขึ้นมาใหม่เลยอะครับที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำแล้วก็แป้งมันนะครับเราจะใช้ความร้อนของตัวลิกนินเป็นตัวประสานเพื่อให้เกิด wood pellet
เชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งเนี่ยของเราที่เราทำมาเนี่ยได้ผ่านตัวมาตรฐานมก 2775-2560 นะครับในเรื่องของเชื้อเพลิงชีวมวลนะครับค่าความร้อนค่าความชื้นค่าขี้เถ้าซึ่งเราก็ผ่านมาตรฐานตัว 2775 ของ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมด้วยนะครับตอนนี้ wood pellet เราก็มี ตลาดภายในประเทศซึ่งตลาดในประเทศเนี่ยก็มีราคาอยู่ พอสมควรแต่ว่าในต่างประเทศก็มีราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าของเขาก็แลกมาด้วยมาตรฐานที่เขาสูงขึ้นด้วยซึ่งการที่เราจะทำคุณภาพของ wood pellet ของเราเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของต่างประเทศได้เนี่ยก็ต้องมีการต่อยอดเอาเรื่องนวัตกรรมเข้ามาจับนะฮะมันก็จะทำให้ สามารถที่จะนำส่งขายต่างประเทศได้ในอนาคต ในปีงบประมาณ 2568 เนี่ยเราก็ทำงบประมาณขอโครงการขยายโครงการนี้ออกไปก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับแทนที่จะ เก็บเกี่ยวแล้วก็เผาใบอ้อยทิ้งนะครับก็เอามาขายกับ โรงงานที่ผลิตชีวมวลอัดแท่งตัวนี้นะครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มของไร่อ้อยหรือต้นอ้อยของเราด้วยในอนาคตครับขอบพระคุณมากครับ
อาหารไทย ใครๆ ก็ว่าอร่อย
ลองนี่สิ กาแฟผสมถั่งเช่าคอดีไทย ลองหรือยังคะ
เฮ้ย มันดีอ่ะ
แน่นอนครับ เพราะกาแฟของเราผ่านการคิดค้น คัดสรรอย่างพิถีพิถัน ถั่งเช่าทิเบตที่เพาะเลี้ยงและควบคุมคุณภาพ เพื่อให้คุณได้ดื่มกาแฟสมุนไพรที่อร่อยไม่เหมือนใคร เพราะคุณคือคนสำคัญเราจึงไม่หยุดวิจัยและพัฒนา แล้วคุณล่ะ
ลองหรือยัง
อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะครับ
เชื่อไหมครับ ผมดู